สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดดีๆ จากจิมโรนนะคะ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับตำนานเลย เพื่อจะหาทางแบบว่าปรับปรุงชีวิตประจำวันของเราให้ดีขึ้นกันค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งบทความวิดีโอที่เขาสรุปคำสอนของจิมโรนไว้ โดยเฉพาะเรื่องที่คนพูดถึงเยอะๆ คือ กุญแจ 10 ข้อสู่ชีวิตที่ดีขึ้น เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากดึงเอาแก่นจริง ๆ ที่เอาไปใช้ได้เลย ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่มันจะส่งผลยาวๆได้
ใช่ครับ คือจุดเด่นมาก ๆ ในแนวคิดของจิมโรนเนี่ย คือความเชื่อที่ว่าชีวิตเรามันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ตู้มเดียวจบนะครับ แต่มันเป็นผลรวม ผลสะสม ของการตัดสินใจการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำซ้ำๆทุกวัน เขาเน้นมากว่าไอ้วินัยง่าย ๆ ที่ทำสม่ำเสมอนี่แหละ หัวใจสำคัญเลย
น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักตัวตนของจิมโรนกันก่อนไหมคะ เขาเป็นใคร มาจากไหนคะ
ครับ จิมโรน 1900 ถึง 2009 ก็เป็นนักธุรกิจ นักเขียน และก็นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชาวอเมริกัน ที่ต้องบอกว่าทรงอิทธิพลมาก ๆ คนหนึ่งเลยครับ เขามาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาทำฟาร์ม แต่ชีวิตเหมือนพลิกเลย ตอนอายุ 25 ไปเจอเอิร์ลโชฟ
อ๋อ เออร์โชฟ
ใช่ครับ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก โชฟก็สอนหลักการพัฒนาตัวเอง การตั้งเป้าหมาย ปรัชญาชีวิตให้จิมโรนเขาก็เอามาปรับใช้จนสำเร็จ กลายเป็นเหมือนผู้บุกเบิกวงการนี้เลย แล้วก็เป็น mentor ให้คนดัง ๆ อย่างโทนี่โรบินส์ด้วยครับ
โอ้โห แสดงว่าแก่นหลักๆ ที่เขาพยายามจะสื่อสารก็คือพลังของการทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำเรื่อยๆ ทำต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ หัวใจหลักเลยคือ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทุกวัน เขาใช้คำว่า CANI constant and never ending improvement เลยนะครับ เขาไม่ได้มองว่าความสำเร็จเป็นแบบจุดหมายปลายทางที่ต้องไปให้ถึง
ค่ะ
แต่เป็นกระบวนการเป็นการเดินทางที่ทุกๆวันเนี่ยคือโอกาสที่เราจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ ผ่านการฝึกวินัยเล็ก ๆ น้อยๆ นี่แหละ แต่ต้องสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิดนี่แหละครับ ที่มันจะสร้างความแตกต่างแบบโอ้โห มหาศาลเลยในระยะยาว
มีคำคมเด็ดๆ ของเขาที่สะท้อนเรื่องนี้ไหมคะ เห็นคนชอบพูดถึงกันเยอะเลย
มีครับที่คลาสสิกมาก ๆ เลยนะ คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คน ที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด อันนี้ชัดเลยเรื่องการเลือกคบคน เลือกสิ่งแวดล้อม
อือหือ ค่ะ
หรืออีกอันความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณไล่ล่า แต่มันคือสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาหาตนเอง ด้วยการที่คุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ประโยคนี้ก็คือชัดมากว่าให้โฟกัสที่การเติบโตจากข้างในก่อนเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ฟังแล้วแบบต้องกลับมามองตัวเองเลยนะคะเนี่ย ทีนี้มาถึงเรื่องกุญแจ 10 ข้อที่ว่าเป็นแกนหลักในการพัฒนาตัวเองตามแนวทางของเขาเลย ข้อมูลที่เรามีสรุปมา 10 ด้านเนอะลองมาดูกันค่ะว่าเราจะหยิบจับอะไรมาใช้ได้บ้าง
ได้ครับได้ครับ แทนที่จะไล่ไปทีละข้อ 1 2 3 เนาะลองจัดเป็นกลุ่มๆดูไหมครับ จะได้เห็นภาพรวมง่ายขึ้น กลุ่มแรกอาจจะเรียกว่าเป็นรากฐานทางความคิด
รากฐานความคิดค่ะ
ครับ กลุ่มนี้ก็จะมีทัศนคติ attitude กรอบความคิด mindset แล้วก็ความรู้สึกขอบคุณ gratefulness ครับ
ทัศนคตินี่มันสำคัญยังไงคะในมุมของโรน ดูเหมือนเป็นเรื่อง basic basic แต่เขามองต่างออกไปหรือเปล่าคะ
คือเขามองว่าทัศนคติไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีเฉยๆนะครับ แต่มันคือวินัยอย่างหนึ่งเลยที่ต้องฝึกฝนทุกวัน ในการเลือกตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย คือเราเลือกได้ว่าจะให้มันกระทบเรายังไง
อ๋อ
การเริ่มวันด้วยการมองหาสิ่งที่น่าขอบคุณ ถึงจะเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม อันนี้ก็เป็นการฝึกทัศนคติเชิงบวกที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่คิดบวกเฉยๆ แต่คือการฝึกเลือกมุมมองของเราเองจริง ๆ ทีนี้กลุ่มต่อไปล่ะคะ
กลุ่มถัดมาจะเป็นเรื่องของการลงมือทำแล้วก็ทักษะต่างๆ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีวินัยในตนเอง self discipline ทักษะการสื่อสาร communication แล้วก็การบริหารเวลา time management
วินัยนี่เขาเน้นมากเลยใช่ไหมคะ
เน้นมากครับ เขาบอกว่ามันเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างเป้าหมายกับความสำเร็จเลย คือการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่รู้ว่าควรทำถึงแม้ว่าตอนนั้นมันจะยากหรือแบบไม่อยากทำเลยก็ตาม ซึ่งมันก็จะไปโยงกับการบริหารเวลาด้วยครับ
อ๋อ การมีวินัยมันช่วยให้เราจัดเวลาได้ดีขึ้น
ใช่ครับ เพราะพอมีวินัยเราก็จะจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มันจำเป็นกับเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่งานด่วน งานง่าย หรือสิ่งที่อยากทำการสื่อสารที่ดีก็สำคัญนะครับ ทั้งพูดทั้งฟังเลย เพื่อให้ทำงานกับคนอื่นได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ แล้วกลุ่มที่เกี่ยวกับการเติบโตหรือทรัพยากรล่ะคะ
กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องการเติบโตและทรัพยากรครับ ก็จะมีความรู้ knowledge การเงิน finance แล้วก็การพัฒนาตนเอง personal development โดยรวม
ค่ะ
จิมโรนเชื่อว่าการเรียนรู้ต้องทำตลอดชีวิตครับ ไม่ใช่แค่ในโรงเรียน เพื่อให้ทันโลกพัฒนาตัวเองตลอด ส่วนเรื่องเงินนี่เขาก็มีแนวคิดน่าสนใจ เช่น การแบ่งรายได้ อาจจะคล้ายๆกฎ 70 10 10 10 คือใช้จ่าย ออม ลงทุนบริจาค เพื่อสร้างความมั่นคง อิสรภาพทางการเงิน ซึ่งทั้งหมดนี้จริง ๆ มันก็คือส่วนหนึ่งของการพัฒนาตัวเองในภาพรวมนั่นแหละครับ
สุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องทิศทางชีวิต
ใช่ครับ ข้อสุดท้ายคือเป้าหมายในชีวิต purpose อันนี้เหมือนเข็มทิศเลยครับ ที่จะนำทางการตัดสินใจ การกระทำเล็กๆ ของเราในแต่ละวัน ให้มันมุ่งไปในทางที่ถูกที่มีความหมาย การมีเป้าหมายชัดๆ เนี่ยจะทำให้การพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันมีพลังมากขึ้นไปอีกครับ
ฟังดูแล้วทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนะคะเนี่ย หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ การกลับมาโฟกัสที่การกระทำเล็ก ๆ แต่สม่ำเสมอในแต่ละวันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับมุมมอง การฝึกวินัย หาความรู้ใหม่ ๆ หรือแม้แต่การขอบคุณสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัวเรา
วัน การมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆ เหล่านี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่เติมเต็ม ประสบความสำเร็จในแบบที่เราต้องการ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะ ถ้าวันนี้สามารถเลือกพัฒนาตัวเองได้แค่ด้านเดียวจากแนวคิดเหล่านี้ทั้งหมด เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดในชีวิตเลย จะเลือกพัฒนาด้านไหนก่อน และเพราะอะไรคะ ลองเก็บคำถามนี้กลับไปเป็นการบ้านดูนะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการสำรวจข้อมูลดีๆในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ